การซ้อมเพื่อการแข่งขันในระดับสูงนั้นไม่ใช่แค่การฝึกวิ่งเพื่อเน้นพัฒนา endurance เพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยน mindset เปลี่ยนระบบความคิด ระบบการกิน การนอน การพักผ่อน รวมไปถึงการเตรียมสภาวะจิตใจหรือ state of mind ให้พร้อมกับความเข้มข้นและความเจ็บปวดที่ร่างกายจะต้องได้รับและ recover ฟื้นฟูในแต่ละวัน โค้ชเจเวฮาซิคิมานาเคยอธิบายรูปแบบตารางการฝึกซ้อมของคิปตัมไว้ว่ามีเพียงแค่ 3 คำเท่านั้นครับ ก็คือวิ่ง กิน และก็นอน ทำอยู่ 3 อย่างนะครับวนไปวนมา ซึ่งเมื่อมาดูโปรแกรมการซ้อมช่วง pre-season ของ Kelvin คิปทัมแล้วจะเห็นว่าเป็นการซ้อมภายในกรอบระยะเวลา 5 เดือนก่อนแข่ง โดยเดือนแรกจะเป็นเมนู strength workout หรือเน้นไปที่การสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อโดยการเข้ายิมเป็นส่วนใหญ่ 4 เดือนก่อนแข่งจะเป็นเมนูซ้อมวิ่งอย่างเข้มข้น โดยจะค่อยๆเพิ่มความหนักขึ้นเรื่อยๆ จนไป peak ที่เดือน 3 ก่อนที่จะลดระดับความหนักลงก็จะเป็นช่วง taper 1เดือนก่อนแข่งนั่นเอง ในขณะที่หลังแข่งเสร็จก็จะเป็นช่วงพักฟื้น โดยจะใช้เวลาทั้งสิ้น 1 เดือนเพื่อพักผ่อนและฟื้นฟูก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่การซ้อมในครึ่งฤดูกาลหลังของปีในโปรแกรมเดิมวนไป ตารางการซ้อมวิ่งรายสัปดาห์ในช่วง 2-3 เดือนของคิปทัมก่อนแข่งนั้นเรียกว่าหนักกว่านักวิ่งระดับ elite ทั่วไปพอสมควร จะเห็นว่าไม่มีวันพักเลย โดยแต่ละวันเนี่ยจะแบ่งการซ้อมเป็นช่วงเช้าและบ่าย เริ่มจากวันจันทร์จะวิ่ง 25-28 โลใน pace 4 ถึง pace 3 ปลายนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายจะวิ่ง 12 กิโล easy วันอังคารจะเป็น speed workout หรือ fartlek นะครับ วิ่งช้าสลับเร็วภายในกรอบเวลา 1 ชั่วโมง ช่วงบ่ายจะเป็น easy วันพุธโปรแกรมเหมือนวันจันทร์นะครับ ส่วนวันพฤหัสเนี่ยวันนี้จะหนักก็คือวิ่งใน pace ใกล้เคียงมาราธอนเป็นระยะทาง 30-40 กิโลเมตร ก่อนที่วันศุกร์ก็จะเป็นงาน long run ช่วงเช้า แล้วก็ easy ช่วงบ่าย วันเสาร์ต่อด้วย fartlek 1 ชั่วโมงช่วงเช้า easy ช่วงบ่าย แล้ววันอาทิตย์เนี่ยไม่พักนะครับคิปทัมนี่วิ่งต่อเลยจะเป็นงาน tempo long run ในระยะทาง 30-40 กิโลเมตรเลยทีเดียว ผมไปเจอข้อมูลจากเว็บไซต์ olympics.com นะครับ น่าสนใจมาก ๆ เขาบอกว่าตัวเลข 180 ถึง 220 กิโลเมตร คือระยะทางโดยรวมที่ Kipchoge ฝึกวิ่งซ้อมต่อสัปดาห์ แต่ว่า Kelvin คิปตัมเนี่ยต้องวิ่งเก็บ mileage ถึง 280 กิโลเมตรต่อสัปดาห์เลยนะครับ บางครั้งก็เรียกว่าปาไปเกินกว่า 300 กิโลเมตรต่อสัปดาห์เลย ผมว่าเนี่ยอาจจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่าทำไมเขาถึงมาทีหลังแต่มาแรง ลองจินตนาการดูนะครับว่าการซ้อมแบบนี้มันโหดและเลวร้ายขนาดไหน การจะต้องวิ่งเฉลี่ยวันละ1มาราธอนไปเรื่อยๆ โดยไม่มีวันหยุดในปฏิทินเนี่ยกับคนธรรมดาอย่างเราๆอาจจะทำได้ 1 วัน หรือวิ่งติดต่อกันได้ 1 สัปดาห์หรือ 1 เดือน แต่กับคิปตัมรวมถึง Kipchoge เนี่ยกว่าจะสำเร็จได้ขนาดนี้เขาต้องทำอะไรแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกลายเป็นกิจวัตรต่อเนื่องกันมาหลายปีละ mileage ต่อสัปดาห์เกินกว่า 250 กิโลเมตรเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของเมนูซ้อมที่โค้ชเจอร์เวสฮาซิกิมาน่าเนี่ยใช้สร้างสุดยอดนักวิ่งในอุดมคติของเขา